พระไตรปิฎก ฉบับมหาจุฬา เล่มที่สิบเอ็ด พระสุตตันตปิฎกเล่มที่สามทีฆนิกาย ปาฏิกวรรค สิงคาลกสูตรต่อ ข้อสองร้อยห้าสิบเก้าในฉบับมหาจุฬา ข้อ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดในฉบับหลวง พระผู้มีพระภาค ผู้สุคตศาสดา ครั้นตรัสไวยากรณภาษิตนี้จบลงแล้ว จึงได้ตรัสคาถาประพันธ์ต่อไปว่า บุคคลที่ไม่ใช่มิตรแท้ สี่จำพวกนี้คือ มิตรที่ถือเอาแต่ประโยชน์จาก ผู้อื่นอย่างเดียว มิตรดีแต่พูด มิตร พูด ประจบ มิตรชักนำในทางเสื่อม หรือว่ามิตรที่ชักชวนในทางชิบหาย บัณฑิตรู้อย่างนี้แล้วพึงเว้นเสียให้ห่างไกล เหมือนคนเว้นทางมีภัยเฉพาะหน้าเสียฉะนั้นแล มิตรมีใจดี ดูก่อนคฤหบดีบุตร คนสี่จำพวกนี้ หรือว่ามิตรสี่จำพวกนี้ เธอพึงทราบว่าเป็นมิตรมีใจดีคือมิตรแท้ คือมิตรมีอุปการะ พึงทราบว่าเป็นมิตรมีใจดี มิตรร่วมสุขร่วมทุกข์พึงทราบว่า มิตรมีใจดี มิตรแนะนำประโยชน์พึงทราบว่า มิตรมีใจดี มิตรมีความรักใคร่ท่านพึงทราบว่า เป็นมิตรมีใจดี ดูก่อนคฤหบดีบุตร มิตรมี อุปการะ เธอพึงทราบว่าเป็นมิตรมีใจดีโดยเหตุสี่ประการ คือป้องกันเพื่อนผู้ประมาทแล้ว ป้องกันทรัพย์สมบัติของเพื่อนผู้ประมาทแล้ว เมื่อมีภัยก็เป็นที่ พึ่ง พำนักได้ เมื่อมีกิจที่จำเป็นเกิดขึ้น ก็ช่วย โภคทรัพย์ให้ สองเท่าของทรัพย์ที่ต้องการใน กิจนั้น ดูก่อนกหบดีบุตร มิตรมีอุปการะ เธอพึงทราบว่าเป็นมิตรมีใจดีโดยเหตุสี่ประการนี่แล ดูก่อนกหบดีบุตร มิตรร่วมสุขร่วมทุกข์ เธอพึงทราบว่าเป็นมิตรมีใจดีโดยเหตุสี่ประการ โดยเหตุสี่ประการคือ บุก บอกความลับแก่เพื่อน ปิดความลับของเพื่อน ไม่ละทิ้งในยามอันตราย แม้ชีวิตก็อาจจะ สละได้เพื่อประโยชน์ของเพื่อนได้ ดูก่อนกระบดีบุตร มิตรร่วมสุขร่วมทุกข์เธอพึงทราบว่าเป็นมิตรมีใจดี โดยเหตุสี่ประการนี่แหละ คหบดีบุตร มิตรแนะนำประโยชน์ เธอพึงทราบว่า เป็นมิตรมีใจดี โดยเหตุสี่ประการ โดยเหตุสี่ประการคือ ห้ามมิให้ทำความชั่ว แนะนำให้ตั้งอยู่ในความดี ให้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง บอกทางสวรรค์ให้ ดูก่อนกระบริบท มิตรแนะประโยชน์ ท่านพึงทราบว่า เป็นมิตรแท้โดยสถานสี่ เหล่านี้แล ดูก่อนกระบดีบุตร มิตรมีความรักใคร่ เธอพึงทราบว่าเป็นมิตรมีใจดีโดยเหตุสี่ประการคือ ไม่พอใจความเสื่อมเสียของเพื่อน พอใจความเจริญของเพื่อน ห้ามปรามคนที่นินทาเพื่อน สนับสนุนคนที่สรรเสริญเพื่อน ฟังก่อนกระบดีบุตร มิตรมีความรักใคร่เธอพึงทราบว่าเป็นมิตรมีใจดีโดยเหตุสี่ประการนี้แหละ พระผู้มีพระภาคผู้สุคตศาสดาครั้นตรัสไวยากรณภาษิตนี้แล้ว จึงได้ตรัสคาถาประพันธ์ต่อไปอีกว่า บุคคลที่เป็นมิตรมีใจดีสี่จำพวกนี้คือ มิตรมีอุปการะ มิตรร่วมสุขร่วมทุกข์ มิตรแนะนำประโยชน์ มิตรมีความรักใคร่ บัณฑิตรู้อย่างนี้แล้วพึงเข้าไปคบหาโดย ความจริงใจ พึงเข้าไปคบหาโดยความจริงใจ เหมือนมารดา คบหาบุตร ผู้เกิดแต่อกฉะนั้น บัณฑิตผู้สมบูรณ์ด้วยศีล ย่อมสว่างโชติช่วง ดังดวงไฟ เมื่อบุคคลสะสมโภคสมบัติอยู่ ดังตัวผึ้ง สร้างรัง หรือว่าผนวกรัง โภคทรัพย์ ของเขา ก็ย่อม เพิ่มพูนขึ้น ดุจจอมปลวกที่ตัวปลวกก่อขึ้นฉะนั้น คฤหัสถ์ในตระกูลผู้สามารถ คฤหัสถ์ ในตระกูลผู้สามารถ ครั้น เมื่อสะสมโภคสมบัติได้อย่างนี้แล้ว จึงแบ่ง หรือว่าควรแบ่งโภคสมบัติออกเป็นสี่ส่วน เขาย่อมสมานมิตรไว้ได้ พึง ใช้สอยโภคสมบัติด้วยส่วนหนึ่ง พึง ประกอบการงานด้วยสองส่วน พึงเก็บส่วนที่สี่ไว้ด้วย หมายว่าจักมีไว้ในยามอันตรายดังนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ดูก่อนคฤหบดีบุตร ก็อริยสาวกเป็นผู้ปกปิดทิศทั้งหก เป็นอย่างไร ท่านพึงทราบว่าทิศหกเหล่านี้คือ พึงทราบมารดาบิดาว่าเป็นทิศเบื้องหน้า อาจารย์เป็นทิศเบื้องขวา บุตรและภรรยาเป็นทิศเบื้องหลัง มิตรและอมาตย์เป็นทิศเบื้องซ้าย ทาสและกรรมกรเป็นทิศเบื้องต่ำ สมณพราหมณ์เป็นทิศเบื้องบน ดูก่อนคหบดีบุตร มารดาบิดาผู้เป็นทิศเบื้องหน้า อันบุตรพึงบำรุงด้วย สถานห้าคือ ด้วยตั้งใจไว้ว่าท่านเลี้ยงเรามาเราจะเลี้ยงท่านตอบ จักรับทำกิจของท่าน จักดำรงวงศกุล จักปฏิบัติตนให้เป็นผู้สมควรรับ ทรัพย์มรดก ก็หรือเมื่อท่านละไปแล้ว หรือท่านทำกาละตายไปแล้ว ทำกาลกิริยาแล้วก็จักทำบุญอุทิศ ซึ่งซึ่ง ทักษิณาให้ เพิ่มให้ซึ่ง ทักษิณา คือทำบุญอุทิศให้นั่นเอง ดูก่อนคหบดีบุตร มารดาบิดาผู้เป็นทิศเบื้องหน้าอันบุตรบำรุงด้วยสถานห้าเหล่านี้แล้ว ย่อมอนุเคราะห์บุตรด้วยสถานห้าคือ ห้ามจากความชั่ว ให้ตั้งอยู่ในความดี ให้ศึกษาศิลปวิทยา หาปัญญาที่สมควรให้ มอบทรัพย์ให้ในสมัยที่ เหมาะสม หรือในสมัยที่สมควร ดูก่อนคหบดีบุตร มารดาบิดาผู้เป็นทิศเบื้องหน้าอันบุตรบำรุงด้วยสถานห้าเหล่านี้แล้ว ย่อมอนุเคราะห์บุตรด้วยสถานห้าเหล่านี้ ทิศเบื้องหน้านั้นชื่อว่าอันบุตรปกปิด ให้เกษมสำราญ ให้ไม่มีภัยด้วยประการ อย่างนี้แล ดูก่อนคหบดีบุตรอาจารย์ผู้เป็นทิศเบื้องขวาอันศิษย์พึงบำรุงด้วยสถานห้าคือ ด้วยลุกขึ้นยืนรับ ด้วยเข้าไปยืนคอยรับใช้ ด้วยการเชื่อฟัง ด้วยการเชื่อฟังด้วยการ ปรนนิบัติ ด้วยการเรียนศิลปวิทยาโดยเคารพ คหบดีบุตรอาจารย์ผู้เป็นทิศเบื้องขวาอันศิษย์บำรุงด้วยสถานห้าเหล่านี้แล้ว ย่อมอนุเคราะห์ศิษย์ด้วยสถานห้าคือ แนะนำให้ดี ให้เรียนดี บอกศิษย์ ด้วยดีในศิลปวิทยาทั้งหมด ยกย่องให้ปรากฏในเพื่อนฝูง ทำความป้องกันในทิศทั้งหลาย คหบดีบุตรอาจารย์ผู้เป็นทิศเบื้องขวาอันศิษย์บำรุงด้วยสถานห้าเหล่านี้แล้ว ย่อมอนุเคราะห์ศิษย์ด้วยสถานห้าเหล่านี้ ทิศเบื้องขวานั้นชื่อว่าอันศิษย์ปกปิดให้เกษมสำราญ ให้ไม่มีภัยด้วยประการอย่างนี้ สองร้อยหนึ่ง ดูก่อนคหบดีบุตร ภรรยาผู้เป็นทิศเบื้องหลังอันสามีพึงบำรุงด้วยสถานห้าคือ ด้วยยกย่องว่าเป็นภรรยา ด้วยไม่ดูหมิ่น ด้วยไม่ประมาทด้วยไม่ประพฤตินอกใจ ด้วย มอบความเป็นใหญ่ให้ด้วยให้เครื่องแต่งตัว คหบดีบุตรภรรยาผู้เป็นทิศเบื้องหลังอันสามีบำรุงด้วยสถานห้าเหล่านี้แล้ว ด้วยสถานห้าเหล่านี้แล้วย่อมอนุเคราะห์สามีด้วยสถานห้าคือ จัดการงานดี สงเคราะห์คนข้างเคียงผัวให้ดี ไม่ประพฤตินอกใจผัว รักษาทรัพย์ที่ผัวหามาได้ ขยันไม่ เกียจคร้าน ในกิจการทั้งปวง ดูก่อนคหบดีบุตร ภรรยาผู้เป็นทิศเบื้องหลัง อันสามีบำรุงด้วยสถานสี่ ด้วยสถานห้าเหล่านี้แล้ว ย่อมอนุเคราะห์สามีด้วยสถานห้าเหล่านี้ ทิศเบื้องหลังนั้นชื่อว่าอันสามีปกปิดให้เกษมสำราญ ให้ไม่มีภัยด้วยประการฉะนี้ คหบดีบุตร มิตรผู้เป็นทิศเบื้องซ้ายอันกุลบุตรพึงบำรุงด้วยสถานห้าคือ ด้วยการให้ ด้วยการให้ ปัน ด้วยการแบ่งปันด้วยเจรจาถ้อยคำเป็นที่รัก ด้วยประโยชน์ ด้วยประพฤติประโยชน์ ด้วยความเป็นผู้มีตนเสมอ ด้วยไม่แกล้งกล่าวให้ คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง คหบดีบุตรมิตรผู้เป็นทิศเบื้อง ซ้ายอันกุลบุตรบำรุงด้วยสถานห้าเหล่านี้แล้ว ย่อมอนุเคราะห์กุลบุตรด้วยสถานห้าคือ รักษามิตรผู้เปผู้ประมาทแล้ว รักษาทรัพย์ของมิตรผู้ประมาทแล้ว เมื่อมิตรมีภัยเอาเป็นที่พึ่งพำนักได้ ไม่ละทิ้งในยามวิบัติ นับถือตลอดถึงวงศกุล ของมิตร ดูก่อนคหบดีบุตรมิตรผู้เป็นทิศเบื้องซ้ายอันกุลบุตรบำรุงด้วยสถานห้าเหล่านี้แล้ว ย่อมอนุเคราะห์กุลบุตรด้วยสถานห้าเหล่านี้ ทิศเบื้องซ้ายนั้นชื่อว่าอันกุลบุตรปกปิดให้เกษมสำราญให้ไม่มีภัยด้วยประการฉะนี้ สองร้อยสาม ดูก่อนคหบดีบุตร ทาสและกรรมกรผู้เป็นทิศเบื้องต่ำอันนายพึงบำรุงด้วยสถานห้าคือ ด้วยจัดการงานให้ทำตามสมควรแก่กำลัง ด้วยให้อาหารและรางวัล ด้วยรักษาในคราวเจ็บไข้ ด้วยแจกของที่มีรสแปลกประหลาดให้กิน ด้วยปล่อยในสมัยที่สมควร คหบดีบุตร ทาสและกรรมกรผู้เป็นทิศเบื้องต่ำอันนายบำรุงด้วยสถานห้าเหล่านี้แล้ว ย่อมอนุเคราะห์นายด้วยสถานห้าคือ ลุกขึ้นแต่ทำการงาน แต่เช้าก่อนนาย เลิกการงานทีหลังนาย ถือเอาแต่ของที่นายให้ คือไม่เป็นผู้ขโมย ของเจ้านายนั่นเอง ถือเอาถือเอาแต่ของที่นายให้ ทำการงานให้ดีขึ้น นำคุณของนายไปสรรเสริญ ดูก่อนคหบดีบุตร ทาสกรรมกรผู้เป็นทิศเบื้องต่ำอันนายบำรุงด้วยสถานห้าเหล่านี้แล้ว ย่อมอนุเคราะห์นายด้วยสถานห้าเหล่านี้ ทิศเบื้องต่ำนั้นชื่อว่าอันนายปกปิดให้เกษมสำราญให้ไม่มีภัยด้วยประการฉะนี้ ดูก่อนคหบดีบุตร สำนักพราหมณ์ผู้เป็นทิศเบื้องบนอันกุลบุตรพึงบำรุงด้วยสถานห้าคือด้วยการ ด้วยกายกรรมประกอบด้วยเมตตาด้วยวจีกรรมประกอบด้วยเมตตา ด้วยมโนกรรมประกอบด้วยเมตตา ด้วยความเป็นผู้ไม่ ปิดประตู ด้วยให้อามิตร สถานเนืองๆดูก่อนคหบดีบุตร สำนักพราหมณ์ผู้เป็นทิศเบื้องบนอันกุลบุตรบำรุงด้วยสถานห้า เหล่านี้แล้วย่อมอนุเคราะห์กุลบุตรด้วยสถานะด้วยสถานหกคือ ห้ามไม่ให้ทำความชั่ว ให้ตั้งอยู่ในความดี อนุเคราะห์ด้วยน้ำใจอันงาม อนุเคราะห์ด้วยน้ำใจอันงาม ให้ได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง ทำสิ่งที่เคยฟังมาแล้วให้แจ่มแจ้ง บอกทางสวรรค์ให้ ดูก่อนคหบดีบุตร สำนักพราหมณ์ผู้เป็นทิศเบื้องบน อันกุลบุตรบำรุงด้วยสถานห้าเหล่านี้แล้ว ย่อมอนุเคราะห์ กุลบุตรด้วยสถานหกเหล่านี้ ทิศเบื้องบนนั้นชื่อว่าอันบุคคลหรือกุลบุตรปกปิดให้เกษมสำราญแล้ว ให้ไม่มีภัยด้วยประการฉะนี้ พระผู้มีพระภาคผู้สุคตศาสดา ครั้น เมื่อตรัสไวยากรณภาษิตนี้จบลงแล้วจึงได้ตรัสคาถาประพันธ์ต่อไปว่า มารดาบิดาเป็นทิศเบื้องหน้า อาจารย์เป็นทิศเบื้องขวา บุตรภรรยาเป็นทิศเบื้องหลัง มิตรอำมาตย์เป็นทิศเบื้องซ้าย ทาสกรรมกร เป็นทิศเบื้องต่ำ สมณพราหมณ์เป็นทิศเบื้องบน คฤหัสถ์ในสกุล ผู้สามารถ ควรนอบน้อมทิศเหล่านี้ บัณฑิตผู้ถึงพร้อมด้วยศีลเป็นคนละเอียด และมีไหวพริบมีความประพฤติเจียมตน ไม่ดื้อไม่ด้านไม่กระด้าง เป็นผู้ ไม่ดื้อไม่กระด้างผู้เช่นนั้นย่อมได้ยศ คนมันไม่เกียจคร้านย่อมไม่หวั่นไหว ในอันตรายทั้งหลาย คนมีความประพฤติไม่ขาดสาย มีปัญญา ผู้เช่นนั้น ย่อมได้ยศ คนผู้สงเคราะห์แสวงหามิตรที่ดี รู้เท่า ถ้อยคำที่เขากล่าว ปราศจากความตระหนี่ เป็นผู้แนะนำแสดงเหตุผลต่างๆเนืองๆ คนผู้เช่นนั้นย่อมได้ยศ การให้ ได้การให้ ได้เจรจาไพเราะ การประพฤติให้เป็นประโยชน์ ความเป็นผู้มีตนเสมอในธรรมทั้งหลาย ในคนนั้น ในคนนั้นนั้น ตามควร ทำเครื่องยึดเหนี่ยว น้ำใจในโลกเหล่านี้แล เป็นเหมือนสลักรถ อันแล่นไปอยู่ ถ้าทำเครื่องยึดเหนี่ยวเหล่านี้ ไม่พึงมีไส มารดาและบิดา ไม่พึงได้ความนับถือ หรือ ความบูชาเพราะเหตุแห่งบุตรได้ เพราะบัณฑิตทั้งหลายพิจารณาเห็นธรรมเครื่องยึดเหนี่ยวเหล่านี้โดยชอบแล้วฉะนั้น บัณฑิตเหล่านั้นจึงถึงความเป็นใหญ่และเป็นผู้อัน หมู่ชน สรรเสริญ ทั่วหน้าดังนี้แล เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ว สิงคาลกะคฤหบดีบุตรได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภาษิตของพระองค์แจ่มแจ้งนัก เปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิด หรือว่าบอกทางแก่คนหลงทาง หรือส่องประทีปในที่มืดด้วยคิดว่าผู้มีจักษุหรือมีตาดีจักเห็นรูปได้สันนั้น ฉันใดพระผู้มีพระภาคทรงประกาศธรรมโดยอเนกปริยาย ก็ฉันนั้นเหมือนกันแล ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์นี้ขอถึงพระผู้มีพระภาค พระธรรมและพระภิกษุสงฆ์ว่าเป็นสรณะ ขอพระผู้มีพระภาคจงทรงจำข้าพระพุทธเจ้าว่าเป็นอุบาสกผู้ถึงพระพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิตตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสนี้แล จบสิงคาลกะสูตรที่แปด